ความเป็นไปได้นะคะที่จะคุยกันรู้เรื่องแล้วก็วงไม่แตกนะคะระหว่างคุณเซเลนสกี้คุณทรัมป์นะคะซึ่งโอเคอาจจะมียุโรปนะคะอยู่ฉากหลังด้วยนะคะมันจะเกิดขึ้นได้ไหมคะ
ชัดเจนสองทางเลือกสองรูปแบบแบบหนึ่งก็คือยุโรปรวมกันรบกันต่อหนุนกันหาเงินหาอาวุธอีกแบบหนึ่งก็ยุติการรบชั่วคราวแล้วคุยก่อนเลยมันมีแค่สองแบบ ถ้าจับท่านเซเลนสกี้มานั่งเจรจาได้หนึ่งเดือนเนี่ยเห็นผลเลยว่ามีหวังยุติการรบชั่วคราวได้แน่ส่วนเจรจาถอนกำลังทางบกเจรจาคืนที่ยึดเท่าไหร่คุณทรัมป์บอกว่าไปคุยเอาข้างหน้า
ค่ะ
ถ้ายุโรปรวมกันได้นาโต้รวมกันได้โดยไม่มีสหรัฐนะครับจะรวมได้จริงๆก็อาจจะยันรัสเซียได้พักใหญ่ๆเลยแล้วอเมริกาก็ต้องมาช่วยหนุนทีนี้รบกันเลยซึ่งตรงนี้จะอันตรายมาก ซึ่งก็คือเปลี่ยนม้ากลางศึกก็ยังดูไม่รู้ออกแล้วจะไปยังไงจะเอาอดีตผู้นำที่เป็นหัวหน้าพรรคฝ่ายค้าน คนนั้นก็สนิทกับรัสเซียเหลือเกิน มันก็จะเอียงกระเช่เล่นะครับยังยังยังดูไม่ออกแล้วยุโรปจะฮึดสู้จริงๆสามสิบกว่าประเทศ นะครับก็อาจจะต้านรัสเซียได้แต่ยังไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ถ้าฮึดสู้จริงๆต้านรัสเซียได้จริงๆก็ที่คุณกีตาร์พูดอาจจะขยับไปใกล้สงครามโลกครั้งที่สามเลย เพราะว่ายุโรปทั้งหมดถ้ารวมตัวกันขยับเข้าไปที่แนวต้านแนวรบรัสเซียก็ต้องรบกันนะครับ เมื่อต้องรบกันก็วงก็ก็กระจายเลยเพราะถ้ายุโรปรวมกันได้นาโต้รวมกันได้โดยไม่มีสหรัฐนะครับแต่รวมได้จริงๆก็อาจจะยันรัสเซียได้พักใหญ่ๆเลยแล้วอเมริกาก็ต้องมาช่วยหนุนทีนี้รบกันเลยซึ่งตรงนี้จะอันตรายมากหัวเรียวหัวต่ออย่างที่เรานึกไม่ถึงแต่อีกด้านหนึ่ง สองขั้วเลยครับอีกด้านหนึ่งถ้าจับท่านเซเลนสกี้มานั่งเจรจาได้หนึ่งเดือนเนี่ยเห็นผลเลยว่ามีหวังยุติการรบชั่วคราวได้แน่ส่วนเจรจาถอนกำลังทางบกเจรจาคืน
ค่ะ
ที่ยึดเท่าไหร่เจรจาวางกำลังรักษาสันติภาพยังไงอันนี้อีกเรื่องหนึ่ง คุณทรัมป์บอกว่าไปคุยเอาข้างหน้า
แล้วคือถ้ามุมของอาจารย์นะคะนาทีนี้
ครับ
ความเป็นไปได้นะคะที่จะคุยกันรู้เรื่องแล้วก็วงไม่แตกนะคะระหว่างคุณเซเลนสกี้คุณทรัมป์นะคะซึ่งโอเคอาจจะมียุโรปนะคะอยู่ฉากหลังด้วยนะคะมันจะเกิดขึ้นได้ไหมคะมันจะไม่ล่มเหมือนรอบที่แล้วใช่ไหมคะ
เออดูดีขึ้นครับดูดีขึ้นเพราะมันไม่มีทางเลือกอื่นนะครับมันมีแค่ลงมาแล้วแค่สองทางเลือกเอง ตอนนี้นะครับชัดเจนสองทางเลือกสองรูปแบบ แบบหนึ่งก็คือรบกันต่อยุโรปรวมกันรบกันต่อหนุนกันหาเงินหาอาวุธ อีกแบบหนึ่งก็ ยุติการรบชั่วคราวแล้วคุยก่อนเลย มันมีแค่สองแบบ นะครับแบบ ที่สองเนี่ยประธานาธิบดีทรัมป์อยากจะให้เกิดขึ้นและกำลังดันสุดตัวว่าคุยเลยนั่งโต๊ะเลยหยุดรบไปก่อนและเรื่องอื่นเดี๋ยวค่อยว่ากันเรื่องดินแดนเรื่องอะไรเรื่องแร่ธาตุอะไรเดี๋ยวค่อยว่ากัน นั่งโต๊ะเลยคุยเลยมันจะได้เร็วเพราะนี่ก็ช้าแล้วเขาบอก นะครับตั้งแต่วันศุกร์เนี่ยนึกว่าจะทำได้เสาร์อาทิตย์จันทร์เนี่ยสามวันประธานาธิบดีทรัมป์บอกคนตายตั้งเยอะ
ค่ะ
นะครับไอแนวเนี้ย นะครับ ก็เป็นแนวซึ่งตอนนี้คนเห็นแสงสว่างลำไรแล้วเพราะว่าเซเลนสกี้ก็อ่อนแรงลงอ่อน ลดลดเงื่อนไขลงนะครับแล้วก็ทางอีกด้านหนึ่งเนี่ย คือยุโรปไม่ยอม อ่ะจริงๆผมชอบประเทศยุโรปนะครับ หลายประเทศ ที่เป็นประเทศเล็กๆเนี่ยพวกนี้กลัวรัสเซียมากแล้วเวลาพูดเวลาจาเนี่ยก็จะค่อนข้าง เข้มแข็ง นะครับโดยเฉพาะพวกผู้หญิงแกร่งอดีตนายกรัฐมนตรีอดีตผู้นำประเทศเล็กๆอิสโตเนีย
ค่ะ
นะครับพวกฟินแลนด์โอ้โห นักรบหญิงนี่เห็นแล้วขนลุกเลยนะครับอดีตผู้นำอิสโตเนียเนี่ยตอนนี้เป็น หัวหน้าใหญ่สุดในเรื่องนโยบายป้องกันประเทศนโยบายต่างประเทศของยุโรปบอกว่าต้องปลดผู้นำโลกเสรีแล้ว นะครับประเทศแกมีคนแค่ล้านเดียวนะครับโหแกพูดซะเป็นร้อยล้านเลยแกพูดปลด
ค่ะ ดูดุดันมาก
คุณทรัมป์
ค่ะ
ดุดันแต่ว่าตอนนี้เริ่มอ่อนลงแล้วตั้งแต่พอเห็นคุณทรัมป์ตัด ตัดอาวุธวันจันทร์ตกใจตื่นตระหนกมาก แล้วก็เริ่มลดลงนิดหน่อยแต่ว่ายุโรปเล็กยุโรปน้อยเนี่ยเราต้องเห็นใจเขาเหมือนกันเพราะว่าเขากลัวรัสเซียมากฟินแลนด์ก็พูดชัดเมื่อไม่กี่สัปดาห์ก่อน ว่า สงครามโลกครั้งที่หนึ่งกับสองต่อกันหนึ่งเก้าสามเก้าเนี่ยรัสเซียบุกรัสเซียยึด โดยแบบนี้เลยเขาเห็นใจคุณยูเครนมากพ่อแม่เขาเนี่ยหนีตายนี่คือผู้นำเขาพูดเลยนะครับพ่อแม่เขาหนีตายรัสเซียมาเลย แต่ว่ารัสเซียก็แน่นอนก็กลัวเยอรมันจะมาบุกอีกกลัวเยอรมันฝรั่งเศสจะมาบุกอีกก็พยายามขยายแนวต้านขยายประเทศบริวารไอ้เรื่องเหล่านี้เราก็ได้นั่งแต่ดูด้วยความเข้าใจทั้งสองฝั่งแล้วก็สลดใจ นะครับว่ามัน อาจจะ ไม่มีใครถูกใครผิดทั้งหมดนะครับมันร่วมชะตากรรมเดียวกันแต่ว่าที่ฟินแลนด์พูดเลย เรื่องของฟินแลนด์เป็นเรื่องของคุณกีตาร์ เรื่องของฟินแลนด์เป็นเรื่องของโลกเรื่องของยุโรปเป็นเรื่องของโลก แหมที่เรื่องของเราเนี่ยเรื่องของเมียนมาเนี่ยไม่เห็นจะไปบอกว่าเป็นเรื่องของเขาเลย นะครับแต่ว่าก็นี่ก็คือมหาอำนาจ ในชั่วโมงที่มืดที่สุด เห็น รู้เช่นเห็นชาติเลย ยุโรปนะครับเพราะฉะนั้นไอเนี้ยหลายคนอเมริกันก็เลยไม่เอาละบอกไม่ไม่ไม่เอาไม่รบละ นะครับแล้วก็หลายประเทศรวมทั้งคนไทยหลายกลุ่ม เยอะด้วยบอกว่าไม่ไม่เอาดีกว่า ค้าดีกว่าชอบทำไม่ชอบทำก็ไม่เป็นไรก็ขอให้หยุดสงครามไว้ก่อน ทองจะได้ไม่ขึ้นไปหุ้นจะได้ไม่ดิ่งลงนะครับเจอภาษีจีนสิบบวกสิบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โดนไทยแน่ ระเนระนาดแล้วตอนนี้นะครับแคนาดาโดนไปยี่สิบห้าประกาศต้อง กี่กี่แสนล้านนะครับที่โต้ตอบ
ค่ะ
นะครับแล้วก็เม็กซิโกอุ้ยวุ่นวายมากเพราะฉะนั้น แนวทางที่ ที่จะยุติการ รบชั่วคราวเนี่ยน่าจะมีน้ำหนักคนลึกๆแล้วหนุนเยอะมาก นะครับชอบไม่ชอบแต่ว่าการเมืองก็อีกเรื่องนะครับแล้วก็เรื่องใหญ่สุดก็คือว่าในที่สุดแล้วอเมริกันเนี่ยอาจจะต้องไปช่วยยูเครนครับก็
ค่ะ
คงต้อง ดูว่า แผน ร่างแผน ยุติการรบชั่วคราวหนึ่งเดือนเนี่ยนะครับ จะวางกำลังยังไงอันนั้นเป็นเรื่องหนึ่งที่ทางยูเครนลึกๆแล้วเนี่ยอยากจะเห็นชัดกว่านี้ นะครับว่าจะจะวางแนวต้านรัสเซียตรงไหน และจะรักษาอธิปไตยไว้ได้มากขนาดไหนดินแดนขนาดไหนนะครับ ฝรั่งเศส กับอังกฤษเนี่ยร่างแผนให้กับสหรัฐดูไปแล้วรอบหนึ่งว่า น่าจะได้สัก สามหมื่น คน นะครับมาวางแต่ว่ายังคุยกันไม่ค่อยชัดว่ากำลังที่วางเนี่ยจะหลังแนวยึดครองของรัสเซียเท่าไหร่แล้วก็ จริงๆแล้วเนี่ยควรจะเป็นกำลังนานาชาติไหมหรือกำลังยุโรปเพราะว่าดูรัสเซียไม่ค่อยตอบรับเรื่องนี้เท่าไหร่ นะครับว่าจะเอาอะไรแล้วก็ถ้าไปสหประชาชาติก็คงไม่ได้รัสเซียคงวีโต้ตกแน่ นะครับเพราะฉะนั้นทั้งหมดเหล่านี้ก็ยังอยู่ในมืออเมริกันที่ต้องไปคุยกับรัสเซียก่อนที่จะพบกันที่ซาอุดิอาระเบียซึ่งอาจจะต้องเลื่อนออกไปหน่อยหรือเปล่าผมไม่แน่ใจเพราะว่า ตั้งแต่วันศุกร์นะครับผิดแผน ท่านเซเลนสกี้ เออพูดถึงเรื่องนี้คุณกีตาร์ ถ้าท่านเซเลนสกี้แกเกิดใส่สูทขึ้นมาแล้วกลับไปที่ทำเนียบขาว
ค่ะ
รอบสองนี้ ผมว่ามันก็จะแปลกๆหรือเปล่าเพราะว่า ไม่รู้ยังไงนะครับแต่ว่า นักข่าวที่ถามเรื่องนี้ก็สนิทกับทางท่านทรัมป์มากแล้วก็มีแฟนเป็น
อืม
สมาชิกของสภาคองเกรสของสหรัฐซึ่งเข้มแข็งในการสนับสนุน
ค่ะ โอ้โฮ อาจารย์รู้ลึกมากนะคะ
คุณทรัมป์ ใช่ครับเนี่ยก็แล้วเวลาถามเนี่ยก็เป็นจุดเริ่มต้นของวงกำลังจะแตกกำลังจะปริ
ค่ะ อืม
คือทั้งหมดเหล่านี้อเมริกันกลุ่มหนึ่งเนี่ย โดยเฉพาะชาวอเมริกันเนี่ยรู้สึกว่า
ค่ะ
ท่านเซเลนสกี้ไม่ได้ให้ความสำคัญกับ ท่านทรัมป์ที่อุตส่าห์ฝ่าตายเฉียดกระสุนมาตั้งสองรอบนะครับโดนคดีความเต็มไปหมดเนี่ยเป็นผู้ต้องหาผู้ต้องคดีไปแล้วเนี่ยแล้วมาเป็นประธานาธิบดีได้ด้วยเนี่ยท่านไม่เคารพเลยไม่ไม่แต่งชุดให้มันดี
ค่ะ ค่ะ
นะครับว่าขนาดบอกแล้วก็ไม่เอานะครับแล้วก็ไม่ขอโทษไม่ขอบคุณเรื่องเหล่านี้ผมคิดว่ามันบาดลึกมากแล้วลึกๆแล้วเนี่ย ก็ยังเป็นปัญหาอยู่นะครับมันอาจจะช้าไปอีก นะครับไม่งั้นมันจะเป็นการละครละวันศุกร์ทะเลาะกัน ศุกร์หน้ามาแล้ว นะครับอ่า มันมันอันเนี้ยมันละเอียดอ่อนผมก็ดูไม่ออกว่าจะใส่สูทหรือไม่ใส่สูทคราวหน้าจะทำหน้ากันยังไงนะครับแล้ว ท่านเจดีแวนจะเอายังไงเพราะว่าเอาเรื่องอยู่นะผมว่าแล้วออก
ค่ะ
ตะเวน ให้สัมภาษณ์ตั้งหลายรายการดูดูเดือดเลย นะครับแล้ว รัฐมนตรีต่างประเทศก็ ก็ดุเดือดนะครับเพราะฉะนั้นทั้งหมดเหล่านี้
อืม ค่ะ
ไอ้ไอ้ร่างแผนเนี่ยก็คงต้องดู นะครับทั้งหมดเหล่านี้ท่านปูตินบอกผมไม่เดือดร้อน สบาย นะครับ เอ่อแล้วก็สบายสบายใจเย็นๆเมื่อไหร่ก็ได้แล้วก็ยังชื่นชมว่าท่านทรัมป์เก่งจริงๆทำให้วงของท่านทรัมป์เองแตกหมดเลยนะครับอันนี้ผมพูดเองนะครับแต่ว่า
ค่ะ
ชื่นชม อเมริกัน ซึ่งก็น่ากลัวถ้าศัตรูชื่นชมเราเนี่ยต้องต้องต้องกลัวไว้ก่อน นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ แต่บรรยากาศก็อาจจะเริ่มดีขึ้นนะครับ พอสัปดาห์หน้า เริ่มเดินหน้า เรื่อง เศรษฐกิจได้ดีขึ้นกว่านี้ นะครับ เห็นตัวเลขที่จะคืนเงินคืนกำไร ให้กับ เงินที่ได้ประหยัดมาจากการปลดคนนะครับ ที่อีลอน มัสก์ไปทำ ก็อาจจะทำให้บรรยากาศผ่อนคลาย สบายๆแต่ว่าคุณทรัมป์บอกว่าโอ้เดี๋ยวจะมีอีกเยอะนี่นี่เพิ่งเริ่มต้นสี่สามวันนี่เพิ่งเริ่มต้นยังอีกเยอะยังไม่ เพราะฉะนั้นก็ยังเกิดความแปรปรวนอยู่พอสมควร นะครับ ว่ากันว่าทางการทหารนี่ก็ยังไม่พร้อมเท่าไหร่อเมริกันนะครับ พอรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเข้าไปดูในกระทรวงกลาโหมโอ้โหหงายหลังเลย ข้างในมันมีปัญหาเยอะ เงินก็รั่วไหลเยอะ
ค่ะ
แล้วก็การปลดนายพล ที่บอกว่าจะเป็นหลอดใหญ่ก็ยังไม่มาคงจะมาเร็วๆนี้ นะครับข่าวร้ายข่าวข่าวลือออกมาสักพักแล้ว เหมือนเราที่จะส่งอุยกูร์นะข่าวลือข่าวปล่อยออกมาตั้งหลายวันนะครับในวอชิงตันตอนนี้ก็มีข่าว ปล่อยข่าวอะไรออกมาเยอะมากครับ
ค่ะ การเจรจารอบต่อไปอาจารย์ปณิธานมองว่ายุโรปจะเข้าร่วมโต๊ะเจรจาไหมคะ มีผู้นำยุโรป มีผู้แทนยุโรป ผู้นำอังกฤษ ประธานาธิบดีฝรั่งเศสนะคะ ซึ่งก็ดูพยายามที่จะมีบทบาทมากนะคะ ในการ support ยูเครน
ใช่ครับ ภารกิจใหญ่สุด ของ ทางยุโรปโดยเฉพาะของ ท่าน นายกรัฐมนตรีอังกฤษ ท่านประธานาธิบดีฝรั่งเศสก็คือ หนึ่ง ลดความเสียหาย ในการ เผชิญหน้ากัน แบบที่ไม่เคยมีใครเคยเห็นมาก่อนทุกคนตกตะลึงหมดลดความเสียหาย ลดการหลอมละลายของแกน ของความมั่นคงของยุโรปคือสหรัฐ แกนสหรัฐเนี่ยร้อนจนหลอมละลาย นะครับถล่มลงมา อเมริกันดึง นะครับ เสาที่ค้ำยันความมั่นคงของยุโรปออกเนี่ยโอ้โหยุโรปตื่นตะลึงเลยเยอรมันประกาศเลยทันทีที่เลือกตั้งเสร็จว่าต่อไปนี้ต้องพึ่งตัวเองแต่ว่า ได้แต่ประกาศยังทำไม่ค่อยได้แต่ในที่สุดอาจจะทำได้ นะครับแล้วก็ ไป ประคอง ท่านประธานเซเลนสกี้ไม่ให้ก่อเรื่องอีก แล้วก็ปลอบใจให้กำลังใจเพราะว่านี่คือขุนศึกใหญ่ นะครับสามปีมาแล้วถ้าไปปลดม้า กลางศึกเนี่ยมันจะยุ่งกันใหญ่ นะครับจะไปเลือกตั้งอย่างที่ท่านทรัมป์แนะนำเนี่ยไม่ได้นั้น ประเด็นแรกก็คืออังกฤษฝรั่งเศสเนี่ยเป็นแกนตอนนี้ในการที่จะกู้สถานการณ์ นะครับแล้วก็สองจะค่อยๆดึง เรื่องความมั่นคงจะค่อยๆดึงเอกภาพกลับมาเพราะยุโรปไม่เคยตกลงกันได้ นะครับแล้วก็แตกแยกกันเจ้าตำรับการทะเลาะเบาะแว้งเนี่ยคืออังกฤษฝรั่งเศสเยอรมัน สามชาติเนี่ยทะเลาะกันมายาวนานเมื่อก่อนอิตาลีก็ทะเลาะเดี๋ยวนี้ยังไม่มานะครับแล้วก็อยู่กับคุณทรัมป์เรียบร้อย เพราะฉะนั้น หนึ่งลดความสูญเสีย damage control สอง สร้างเอกภาพ สร้างยุโรปใหม่สร้างบทบาทใหม่เพราะดูแล้วคุณทรัมป์แก แกไม่หยุดแกจะทุบแกจะเขย่าแกจะบีบ ยุโรปนี่ยังไม่ได้ต่อรองเรื่องภาษีเลยครับ
ค่ะ
ภาษี ที่ขึ้นแบบเหวี่ยงแหภาษีที่ขึ้นแบบ ต่างตอบแทน reciprocate ยังไม่ได้คุยกันเลยว่าจะซื้ออาวุธอเมริกันเท่าไหร่มันยังคุยไม่ได้วงมันแตกแล้ว ก็ต้องกลับมาคุยนะครับแล้วก็สามก็คือต้องเอากระพวนไปผูกคอแมวอเมริกันให้รับข้อเสนอว่ากลับมาเถอะ
ค่ะ
วางกำลังเถอะอาจจะน้อยหน่อยเราจะเพิ่มแล้วนะมีตัวเลขออกมาว่าเราจะเพิ่มเป็น สามเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเร็วๆนี้เร็วกว่านี้ตอนนี้สัญญาณออกมาชัดนะครับ ก็ดีนะครับผมก็คิดว่าก็ดีแต่ว่าอย่าทำให้มันเลยเถิดไปเพราะว่าถ้าเลยเถิดไปอาจจะฮึกเหิม ลุยรัสเซีย ผลักรัสเซีย อเมริกันกลัวที่สุดตรงนี้ครับเพราะฉะนั้น คุณกีตาร์นึกออกไหมครับถ้าปล่อยให้ยุโรปทำไปนานๆเขาก็เก่งนะครับเขาก็เป็นเจ้ายุทธจักรการรบอยู่แล้ว ถ้าทำไปนานๆเขาอาจจะคิดเหมือนเยอรมันเคยคิดอังกฤษเคยคิดฝรั่งเศสเคยคิดว่าปราบรัสเซียเลย ทีเดียวเลยไอ้นี้เกิดเรื่องแน่เพราะว่ารัสเซียกำลัง กำลังสะสมอาวุธเยอะขีปนาวุธตั้ง หกเจ็ดพัน หัว อังกฤษมีแค่สองร้อยเองแล้วเขาบอกเนี่ยเกาหลีเหนือเนี่ยข่าวเพิ่งออกมาวันนี้ ว่าถ้าปล่อยไว้อย่างนี้ไม่กี่ปีเนี่ยอาวุธนิวเคลียร์จะมากกว่าอังกฤษอีก นะครับอังกฤษฝรั่งเศสรวมกันแล้วขีปนาวุธติดหัวรบนิวเคลียร์ยังไม่เท่าเท่ากับหนึ่งในสามของที่รัสเซียมีเลย เพราะฉะนั้นก็ยังอีกไกลแต่ถ้าเกิดเขาเร่งเนี่ยเขาก็คง สามารถเพิ่มดุลกับรัสเซียแต่เพิ่มยังไงอเมริกันต้องดูให้ดี อย่าให้มัน
ค่ะ
มากเกินไป ก็จะเกิดเสถียรภาพของความกลัว deterrent นะครับดุลแห่งความกลัวแล้วก็อาจจะอยู่กันแบบนี้
ค่ะ